สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ มหัศจรรย์วิทยาศาสตร์ กับปริศนาวิทยาศาสตร์ ท้าให้ลองวันนี้จะพาทุกคนไปพิสูจน์ว่าเทียนไขที่อยู่ในน้ำเมื่อคว่ำแก้วลงไปจะดับหรือไม่ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียม 1. แก้วใส่น้ำสีแดง เป็นแก้วใสมองเห็นได้ชัดเจน 2. แก้วช็อตหรือแก้วขนาดปกติสำหรับเป็นอุปกรณ์ทดลองเรียกได้ว่านี่คือพระเอก นี่คือพระเอกของเราเทียนไขที่พร้อมจุด อุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับ นี่ที่จุดไฟนะครับ และชิ้นสุดท้ายก็คือ ที่รองน้ำสำหรับการทดลอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่1นะครับ เทน้ำที่อยู่ในแก้วนะครับ เป็นน้ำสีแดง นี่ครับ เมื่อเราเทน้ำลงไปได้ขนาดที่พอดีแล้ว เราก็นำเทียนครับที่เราเตรียมไว้วางลงไปเลยครับ หลังจากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญ นี่คือการจุดไฟครับ คือการจุดไฟให้เทียนไขของเรานั้นติดลุกโชนขึ้นมา ถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 0 ติดแล้วครับผม เดี๋ยวจะซูมให้ดูความสว่างของไฟ โอ้โห จ้ามากเลยลำดับต่อไปเราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ จะจุดไฟแล้วเรามานับถอยหลังพร้อมกันครับ 5 4 3 2 1 และ 0 จุดไฟครับ นี่เทียนไขของเราติดไฟแล้วนะครับ ทีนี้ให้นำแก้วเปล่าที่เตรียมไว้นะครับ ต้องเป็นแก้วขนาดที่ใสมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ จะนำคว่ำลงไปที่เทียนไขนับพร้อมกันนะครับ จะดูปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 และ 0 ครับ สังเกตให้ดีนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ สังเกตดีๆครับ น้ำที่อยู่ภายนอกจะค่อยๆซึมเข้าไปในแก้ว เหมือนค่อยเพิ่มปริมาณในแก้วขึ้น เทียนไขที่อยู่ด้านใน กลับดับเมื่อคว่ำแก้วลง เกิดอะไรขึ้นหลายคนสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไร มีเหตุและผลทางวิทยาศาสตร์อย่างไร ทุกคนครับ ในอากาศของเราเนี่ยมีออกซิเจนอยู่เป็นจำนวนมาก การที่ไฟจะติดนั้นได้นั้นนะครับ ต้องอาศัยออกซิเจนที่อยู่ในอากาศด้วย
ทำไมไฟถึงดับและทำไมน้ำถึงเข้าไปในแก้ว เหตุผลต่อไปเลยครับ เพราะว่าเกิดการที่อากาศด้านในมันหดตัวและขยายตัวอย่างรวดเร็วครับ ความดันที่อยู่ในแก้วมีน้อยกว่าความดันในอากาศที่อยู่นอกแก้ว น้ำก็เลยเข้าไปในแก้วได้อย่างรวดเร็ว นี่เลยเป็นปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถที่จะนำมาทดลองเพื่อดูความแตกต่าง และที่สำคัญเลย ถ้าเป็นเด็กๆนะครับ เราต้องอยู่ภายใต้การดูแลและการให้คำแนะนำของผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครอง นี่น้องๆหนูๆคนไหนนะครับ ที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนก็สามารถที่จะถามครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะครับ นอกจากออกซิเจนนะครับจะเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้ในการหายใจในการดำรงชีวิตเป็นอยู่แล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้เลยว่าออกซิเจนนั้นมีส่วนสำคัญในกระบวนการเผาไหม้เป็นอย่างมากครับ เรียกได้ว่าถ้าการเผาไหม้นั้นไม่มีออกซิเจนก็จะไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิด และถ้าใครจะนำไปทดลองหรือจะปฏิบัติอย่าลืมที่บอกกันนะครับ ถ้าเป็นเด็กขอความร่วมมือผู้ปกครองขอคำแนะนำอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่หรือคนที่มีความรู้ความสามารถ ให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องง่ายกว่าที่คิดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ